Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม 2022 ซีรีส์ ฟื้นฟูศาสตร์แห่งการใคร่ครวญพระวจนะที่เลือนหาย วันที่ 1 พระเจ้าทรงเปลี่ยนจิตใจเราใหม่ในทุกวัน ปฐมกาลบทที่ 24 ข้อ 63 เย็นวันหนึ่งเขาออกไปที่ท้องทุ่ง เดินคิดใคร่ครวญอยู่ และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้น ก็เห็นขบวนอูฐกำลังเคลื่อนเข้ามา ไม่ว่าใครก็อยากมีจิตใจที่แข็งแกร่ง พอจะต้านทานต่อการล่อลวง ฉลาดพอที่จะตัดสินใจเรื่องยากๆได้ดีขึ้น และมีผลต่อผู้คนรอบข้างได้มากกว่าที่เป็นอยู่ ทักษะความสามารถเหล่านี้ล้วนซ่อนอยู่ในส่วนลึกของแบบแผนความคิดของเราทุกคน และเราค้นพบมันได้ผ่านการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า เราจำเป็นต้องระลึกเสมอว่า การฝึกฝนที่จะควบคุมความคิดจิตใจของเรานั้น เป็นกระบวนการฝ่ายวิญญาณที่ต้องอาศัยความต่อเนื่อง แม้เราจะได้รับการไถ่ให้รอดแล้วที่กางเขน แต่กระบวนการในการซ่อมแซมความคิดและจิตใจของเรานั้นมิอาจเกิดขึ้นภายในวันเดียว เปาโลได้อธิบายถึงกระบวนการดังกล่าวไว้ในโรมบทที่ 12 ข้อ 1-2 ว่า ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิต และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม เพื่อที่เราจะทำให้แผนการประเสริฐของพระเจ้าสำเร็จ และดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ได้นั้น เราจำเป็นต้องหยุดคิด ด้วยวิธีการอย่างที่โลกคิด แล้วเริ่มคิดด้วยวิธีการแบบของพระเจ้า แต่คำถามคืออย่างไรล่ะ ก็ด้วยการใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ เพราะการใคร่ครวญพระคัมภีร์เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยม และเป็นเทคนิคทรงประสิทธิภาพที่สุด ยิ่งเราตรึกตรอง หวนนึกถึง และยอมให้พระคำพระเจ้ากลายเป็นชีวิตมากเท่าใด เราก็จะยิ่งมองเห็นชีวิตผ่านเลนส์ของพระองค์ เห็นโลกผ่านมุมมองแบบเดียวกับพระองค์มากขึ้นเท่านั้น เมื่อความคิดของเราเป็นความคิดที่มีความสุขมากขึ้น บริสุทธิ์มากขึ้น และสดใสมากยิ่งขึ้น ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเช่นกัน เราฝึกฝนการใคร่ครวญพระวจนะได้ผ่านทางการจดบันทึก ท่องจำ และอุทิศตัวของเราทำตามสิ่งที่พระคัมภีร์บอก ไม่ว่าข้อพระคัมภีร์ที่เรากำลังอ่านหรือศึกษานั้นจะเป็นเรื่องใด โดยอยู่บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า พระคำของพระเจ้านั้นสมบูรณ์ ไม่มีข้อผิดพลาด และเป็นจริงเสมอ การใคร่ครวญพระวจนะจะช่วยเหลือและเยียวยาความคิดเกื้อหนุนจิตวิญญาณ อีกทั้งยังช่วยบรรเทาความกังวล ลดความเครียด และก่อให้เกิดสันติสุขในใจ เมื่อเราใคร่ครวญพระวจนะ พระเจ้าจะทรงนำหน้าและเปลี่ยนแปลงความคิดของเรา พระองค์จะทรงช่วยเราให้ก้าวผ่านความทุกข์และความโศกเศร้า พระเจ้าจะทรงเทความอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในเรา และเตรียมเราให้พร้อมสำหรับแผนการที่พระองค์ทรงมีเพื่อเรา ทั้งหมดที่กล่าวมาคือสิ่งที่พระองค์ทรงทำสำเร็จแล้ว ผ่านเรื่องราวชีวิตของฮีโร่มากมายในพระคัมภีร์ และพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จในชีวิตของเราด้วยเช่นกัน สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้ ข้อพระคัมภีร์ข้อใดบ้างที่พระเจ้าทรงนำให้เราได้ใคร่ครวญในวันนี้ ลองเขียนพระคัมภีร์ข้อสำคัญลงบนกระดาษเล็กๆ แล้วติดไว้ในสถานที่ซึ่งเราจะเห็นบ่อยๆ เพื่อเราจะได้ใคร่ครวญและนึกถึงพระวจนะได้บ่อยขึ้น ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ ผู้ทรงเป็นความจริงแท้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง และพระคำของพระองค์ยังเป็นหลักยึด และเป็นคู่มือที่ชีวิตของเราเดินตามได้เสมอในทุกยุคทุกสมัย ขอทรงช่วยเราให้ได้รู้จักพระองค์มากขึ้น ผ่านการใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ ขอทรงสร้างเราขึ้นใหม่ เปลี่ยนความคิดและจิตใจของเราใหม่ ให้เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นในทุกวัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน